ข้างหลังนะ
หลังซ้าย หลังซ้าย
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะคะคุณผู้ชมคะรายงานสดจากโรงแรม
บุรีศรีภู
บุรีศรีภูขออภัยค่ะคุณผู้ชมเพื่อให้คุณผู้ชมมาดูภารกิจของทางนายกรัฐมนตรีนะคะสำหรับวันนี้ลงพื้นที่มา หลายพื้นที่เลยที่จังหวัดสงขลานะคะคุณผู้ชมแล้วก็มาตรวจเยี่ยมนะคะในส่วนของผู้ประกอบการด้วยมารับฟังเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการค่ะคุณผู้ชม
ท่านนายกครับเดี๋ยวขอ
ขอนิดเดียวครับว่า
มีการให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่ลงการเมืองแล้วตอนนี้ยังไงฮะนายกฮะ
รอบหน้ามีความรู้สึกเป็นยังไงตอนนั้น
รู้สึกยังไงฮะนายก
ไม่เล่นอะไรอีกแล้ว
ครับ
ครับผมแค่นั้นเอง
ยังไงฮะ
ครับ
อะไรนะ
ครับก็ไม่เป็นไรครับ ครับไม่เป็นไรครับเนาะ
เห็นว่า
คือจะแค่สมัยนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ หรือว่า
ไม่เล่นอะไรแล้ว
จะลาออกก่อนถึงเวลา
ไม่
นายกครับมีประชาชนเขาถามว่าแล้วจะลาออกไปเลี้ยงหลานเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
ดูก่อนครับ ครับไปว่ากันครับสวัสดีครับ
หรือว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนอยู่ครับ
นาย กชาวหาดใหญ่เขาเตรียมตัวที่จะขับไล่นายกช่วงสัปดาห์หน้านี้นายกมอง
ทำไหม
กังวลใจยังไงบ้าง
ยังไงในเรื่องนี้กังวลใจอะไรไหมฮะ
ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับก็เราไม่เล่นอะไรอีกแล้ว
เสียกำลังใจในการทำงานไหมคะท่าน
ครับ
เสียกำลังใจในการ
ก็เต็มที่แล้วครับเต็มที่จริงๆนะ
ยังทำงาน
เต็มที่
กับตำแหน่งระยะเวลาที่เหลืออยู่ใช่ไหมฮะ
เอาทำที่ให้ดีที่สุดครับ
แล้ววันนี้อยากบอกอะไรกับประชาชน
แปลว่า
ผม
ชาวหาดใหญ่บ้างคะ
ทำเต็มที่แล้วครับได้แค่นี้ครับ
เรากังวลไหมคะถ้าเราถูกฟ้องร้อง
ก็แล้วแต่อะไรจะเกิดครับผมนะเพราะเต็มที่แล้วครับผม
นายกปั้นจะอยู่ครบวาระไหมครับหรือว่าจะลาออกกลางคันไหมครับท่านนายกครับ บางคนก็ถามว่าอยากไปเลี้ยงหลานเมื่อไหร่นายก
จบโอเค ตรงเลย
ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ณขณะนี้เมื่อสักครู่เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์ในส่วนของนายกแป้นนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่มี คนนะคะคุณผู้ชมมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานการบริหารจัดการน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้เสียกำลังใจนะคะยืนยันว่าทำเต็มที่เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นนายกแป้นบอกว่าเดี๋ยวจะสมัยหน้าเนี่ย จะ ลาออกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะกลับบ้านไปเลี้ยงหลานตรงนี้รวมไปถึงเห็นว่าวันที่ 4 วันที่ 5 มีการสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าจะมารวมตัวกันไล่นายกแป้นนะคะเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าในวันนี้ภารกิจของทางนายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมจะมาพูดคุยกับทางผู้ประกอบการ SME นะคะซึ่ง SME เนี่ยก็มีข้อเสนอหลาย ๆ อย่างรวมไปถึง ประธานสภาหอการค้าของจังหวัดสงขลาด้วยคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการพักหนี้มาตรการซอฟท์โลนต่างๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศการประชุมณขณะนี้กันค่ะ ไปฝั่งไหนดีวะ
จะวางไมค์อ่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้มีการพูดคุยนะคะกับทางภาคธุรกิจเองบอกว่าวันนี้เนี่ยก็มีการเตรียมนะคะในส่วนของ ข้อเสนอค่ะคุณผู้ชมมาเสนอกับทาง นายกรัฐมนตรีด้วยวันนี้มีทั้งประธานสภาหอการค้าจังหวัดสงขลานายกสมาคม โรงแรมสงขลานะคะแล้วก็สมาพันธ์ SME ไทยที่สงขลาด้วยค่ะคุณผู้ชมสำหรับข้อเสนอต่างๆของทางภาคธุรกิจในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ
เดี๋ยวเราไปรับฟัง
ท่าน
ประชุมนะคะ
ประธาน ภาคเอกชนนะครับจังหวัดสงขลาทุกท่านที่
ลำโพงอยู่ข้างหลัง
ให้ความร่วมมือและร่วมประชุมกับทางรัฐบาลในวันนี้นะครับ
ขอโทษค่ะ
คือที่ ตั้งใจที่จะพาคณะเข้าไปดูที่ เขาเรียกเขต8นะครับ วันนี้ก็มีคณะที่ผมได้เชิญมานะก็มีท่านรองนายกรัฐมนตรี นะครับทั้งสองท่านท่านบวรศักดิ์ท่านพิพัฒน์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีคมนาคมด้วย มีท่านรองเอกนิติซึ่งกำกับดูแลกระทรวงการคลัง นะครับท่าน รัฐมนตรี สุปจีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านภราดร ปริศนานันทกุลกำกับดูแลสำนักงบประมาณ นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านศักดาเนี่ย ซึ่งผมได้มอบหมายให้ดูในเรื่องของ รับผิดชอบและกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ต้องมีปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงพาณิชย์ ประธานสมาคมธนาคารไทยท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณท่านผู้อำนวยการ ท่านเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติท่านอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับแล้วก็ยังมีผู้บริหาร ของส่วนราชการมากมายแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผู้ที่ผมได้มอบหมายให้ เปรียบเสมือนผู้บัญชาการสถานการณ์เนื่องจากเราประกาศให้จังหวัดสงขลาเป็น พื้นที่ สถานการณ์ฉุกเฉินนะครับจึงจำเป็นต้องมีผู้บัญชาการสถานการณ์ก็คือพลเอกอุกฤษนะครับที่เป็นท่านเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด วันนี้ จริงๆผมลงมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่น่าจะครั้งที่4นะครับในรอบสัปดาห์นี้ซึ่งทุกครั้งที่มาก็กลับไปเร่ง หาวิธีการในการแก้ไขปัญหานะครับเยียวยาสถานการณ์แล้วก็เร่งดำเนินการทำให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยอยู่เนี่ยนะครับต้อง ได้กลับบ้านโดยเร็วที่สุดนะครับ ช่วงนี้ต้องถือว่าเป็นช่วง ฟื้นฟูแล้วจะไม่พูดถึงว่ามันมายังไงนะครับน้ำเยอะอย่างทุกคนเห็นหมดแล้วพวกผมลงมาหมดแล้วเห็นสภาพนั้นหมดแล้ว วันนี้เนี่ยก็เห็นสภาพฟื้นฟูแต่ที่ได้เชิญทุกท่านลงมา เพราะว่าผมเชื่อว่า ทุกคนต้องเห็นสภาพจริงก่อน ถ้าไม่เห็นสภาพจริงกลับไปคิดไม่ออกภาพมันจินตนาการแล้วมันจะไม่ใช่เหมือนของจริงนะครับ วันนี้ตั้งใจมาเพราะว่าเรามาในโหมดฟื้นฟูโหมดฟื้นฟูจะต้องมีการเร่งอัดการช่วยเหลือต่างๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่ของรัฐเองที่ต้องดำเนินการฟื้นฟูคืนสภาพให้กับประเทศให้กับจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ในส่วนหน้าที่ของรัฐที่จะต้องให้การเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนผมขออนุญาตสรุปสั้นๆนะครับให้ท่านได้รับทราบก็คือว่าในเรื่องของการเร่งฟื้นฟู สภาพเมืองสงขลานั้นเนี่ย นะ จังหวัดสงขลาหาดใหญ่โดยเฉพาะหาดใหญ่เนี่ยนะครับ ผมก็ได้เร่งบูรณาการนะครับทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคทหาร ตำรวจพลเรือนนะครับฝ่ายปกครองนะครับ ให้ระดมสรรพกำลังทั้งหมดเนี่ยลงมาเร่งฟื้นฟูนะครับพูดง่ายๆก็ล้างเมืองนะครับให้ กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุดในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนที่เราได้เตรียมกันมา ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็คือคณะมนตรีได้มีมติเห็นชอบนะครับในเรื่องของการอนุมัติวงเงินให้ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนตาม การประสบเหตุ อุทกภัยก็คือ หลังคาเรือนละ 9,000 บาทซึ่งผมได้รับทราบมาว่าทาง จังหวัดสงขลาก็ได้เร่งทำการสำรวจ ทะเบียนส่วนใหญ่แล้วนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ ถ้าผมจะไม่ผิด 500,000 รายเศษๆนะครับ ใช่ไหม 500,000 520,000นะครับ แต่ว่า ส่วนที่เร่งสำรวจเสร็จแล้วผมก็จะ เร่งให้ทำการโอนมาก่อนเพราะว่าเงินเนี่ยมันพร้อมแล้วนะครับเราก็จะโอนเข้าตามหลังคาเรือนสิ่งที่ผมได้ขอให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ฝ่ายปกครองได้เร่งดำเนินการโดยเร็วก็คือ พวกบ้านเช่า นะบ้านเช่าเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าของ เดี๋ยวก็จะไปงงว่าเงินจะไปที่ไหนเพราะฉะนั้นท่านก็คงทราบส่วนใหญ่ก็เช่ากันมานาน เอกสารการเช่าไม่มีหรอกครับก็อยู่กันอย่างนั้นเช่าจ่ายกันเป็นเดือนเดือนไปแต่ว่าผมก็เร่งไล่ถามว่าพอหลักฐานที่มีเร็วที่สุดคือส่วนใหญ่เขาจะเสียค่าน้ำค่าไฟเองดังนั้นค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเปรียบเสมือนทะเบียนบ้านของเขานะครับท่านผู้ว่า ต้องเข้าใจนี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับทางกรม ทางระเบียบอะไรต่างๆที่ถ้าเป็น เพื่อวัตถุประสงค์ในการ เยียวยาช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยแล้วเนี่ยระเบียบยกเว้นหมดนะครับ เยียวยาเนี่ยเราต้องดูว่าเราแยกเป็นสอง ประเภทประเภทหนึ่งคือเงินเยียวยาไปที่ ผู้ประสบภัยโดยตรงดังนั้นเขาเป็นผู้เช่าเขาได้ ภายใต้กฎของ ระเบียบของปภ.นะครับ เมื่อเราประกาศ เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วแล้วปภ.ก็ประกาศ ให้เป็นระดับ4ก็คือ เป็นระดับสูงสุดด้วยนะครับก็จะมีในเรื่องของการอนุมัติ ค่าซ่อมบ้าน นะ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราจะมีกรมโยธาธิการมี เขาเรียกผู้ร่วมสำรวจ วงเงินเนี่ยก็คือ ครัวเรือนละ 49,000 บาท แต่ว่าไม่ใช่ได้ 49,000 ทุกครัวเรือนถูกไหมครับเขาต้องซ่อมบ้าน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะสำหรับการประชุมร่วมกับ ภาคธุรกิจนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงหอการค้า SME ต่างๆซึ่งเดี๋ยวนายกรัฐมนตรีน่าจะมีการให้สัมภาษณ์หลังจากนี้สิ่งที่รัฐบาลจะเร่งทำณขณะนี้นะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาแล้วก็การเร่งทำความสะอาดเมืองให้สงขลาหรือว่าหาดใหญ่เนี่ยกลับมาเหมือนกับสภาวะปกติค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters นะคะยังไงช่วงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Reporters ได้ทุกช่องทางค่ะดิฉันณัฐขวัญสร้อยจำปารายงานค่ะ